อืมเอาไว้ใกล้คน มองเห็นอ่ะ เดินสาผ้ากินโชว์พี่น้อง โอ้โห กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องวงปลายสุขุสุขคนนะครับมาพบพ้อกับบ่าวบอยซอยจุพี่น้องซอยจุนะครับผมสมซื่อสมนามนะพี่น้องนะ ซอยจุแบบเสียบครับผม เสียบไม้ปลาลูกชิ้นเลยนะครับผมโอ้ย มาพี่น้องมาทางไกลทางไกลครับผม พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ซอยจุนะครับผม ขาดบ่ได้ที่เก่าพี่น้องเลยครับต้องแก่ข้าวก่อนนะครับผมอืม ของมันสดพี่น้องนะสดๆเลยนะครับได้เนื้อสันมา น้ำบ่ต้องพี่น้องเลยท้องเสียนะครับผม อุ้ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เก่าแล้วพี่น้องนะผู้ใดมาคลิปนี้นะครับผม ตับสดมากพี่น้องมาบ่ระยะห่างครับผมลุยกันนี่ลุยตัวนี้เลย อือหือ แจ่วเพียขมอ่ำหล่ำพี่น้องเลย อืม ตับหวานจ่วย อือหือ อืม อืม
ไวเพื่อ
อืม หอนทองบาบๆไปพี่น้องเลย อือหือสดมาก นะครับผม อือหือ อืมถือเป็นเม็ดหนึ่งคือออกหอนทองเลยเพื่อน เผ็ดตัวนี้ ป๊าบ เนื้องามแห้งพี่น้องเลย อือหือ อืม รีบเบิ่นแขกรับเชิญมาเจ้าเรือน ให้เจ้าเรือนไม่อย่างกิน ยังแสบพี่น้อง เอา ลุยเอาตัวไหนเดี๋ยวเอา อือหือเข้ามาใกล้
ใส่ซอสเลยได้บ่
ได้ สดเอา ชิมเด้อ
ซิมซิมคำหนึ่ง
อืมเข้ามาใกล้คน ลองเลยอ่ะ เดินสาพากินโชว์พี่น้อง โอ้โห กินแล้วแซ่บแต่ อือหือ เป็นไงแซ่บป่ะ
กินนี่บ่
เอาเลย อือหือ กินแล้วแซ่บโลดพี่น้องเลย
ขออีกคำหนึ่ง
เอาได้ได้ได้เอาเลย เอาข้าวเหนียวป่ะ
มา
ปลาสดเอาเลยเพื่อนนี่พี่น้องเอ้ย อืม มาลุยต่อเฮา ฝากส่องเสาเดือนนั่นด้วยพี่น้องนะผู้ใดที่เข้ามารับชมนะครับผมเดือนซ่าพากินโชว์นะครับ แล้วขึ้นหน้าเพจไปให้ อือหือ แซ่บ สะใจ เนื้อพอดีแห้งไปหน่อย สดขนาดเลย โอ้เดี๋ยว งามเลย อืม ตับบานให้พี่น้องมึงดู อืมคำตาตัวพี่น้อง อือหือ แซ่บคัก อืม เหงื่อแตกเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บ นะครับผม โอ้ยยังคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> นะครับผม นั่นจริงๆเลยพี่น้องนะ นะครับ ถ้าเพื่อนมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วผม เอาไว้พอคลิปหน้าว่าเฮาจะมีเมนูอะไรแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ